นโยบายหลักเนี่ยก็เป็นของผู้บริหาร ที่ได้กำหนดเป็นนโยบายแล้วทางผมเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องนำนโยบายนั้นนะมาแปลงเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน หน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเป็นเรื่องของการบริการสาธารณะ องค์ประกอบทั้ง สิบ ส่วนที่เขาประเมินมาเนี่ยมีผลสำเร็จบางส่วนเนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การตรวจสอบจากหน่วยงานภายนอก ซึ่งมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนเนี่ย ทุกคนที่ได้รับเกียรติจากหน่วยงานภายนอกที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ได้ผลสำเร็จเป็นที่พอใจก็จะมีความภูมิใจภูมิใจในการทำงานที่เกิดประสิทธิภาพ กับองค์กรครับถ้าหากว่าดูบริบทแล้วเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจแล้วก็ความละเอียดในเรื่องของการดูเอกสารดูระเบียบข้อกฎหมายโดยเฉพาะอำนาจหน้าที่ถ้าเรารู้ว่าภารกิจเราเนี่ยก็สามารถที่จะไปสู่ความเป็นเลิศตรงนั้นได้เราได้ปปช.เป็นครั้งแรกเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเป็นต้นแบบการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งการส่งประกวดรางวัลพระปกเกล้าได้ทองคำถึงสองตัวได้ธรรมดาอีกสี่ตัวแล้วก็นวัตกรรมธรรมาภิบาลอีกหลายรางวัลซึ่งเป็นตัวการันตีได้ว่าเราทำงานไปถูกทิศทางแล้วเราได้มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยตกลงจากมาตรฐานเดิมเขาก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องรักษามาตรฐานนั้นไว้เพราะว่าการทำงานที่เกิดจากความโปร่งใสความชัดเจนไม่หาประโยชน์ต่างๆเป็นมาตรฐานหนึ่งแล้วโดยเฉพาะคนที่รับราชการเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือให้เกษียณอย่างสง่างามโดยไม่มีภาระหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีความอะไรติดพันไป
ข้าพเจ้า ชื่อเลยครับ พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติวีประวิตร ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า จะประพฤติปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่กระทำการทุจริต จะยึดมั่นในความยุติธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน จะปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว